สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อมิวนะคะ ขอแทนตัวเองว่ามิวก็แล้วกันค่ะ มิวอายุ 18 ปี กำลังจะย่าง 19 แต่ก็ยังไม่เรียนจบมัธยมนะคะ อีกไม่กี่วันก็จะจบแล้ว ในที่สุดแม่ก็ให้มิวเลือกที่จะเรียนต่อที่มหาลัยชื่อดัง แต่ว่ามิวกลัวจังเลยค่ะว่าจะสอบไม่ได้ ทำให้แม่นั้นต้องพาครูสอนพิเศษมาสอนถึงที่บ้านกันเลยทีเดียว แต่เรื่องราวมันก็เกิดขึ้นในบ้านของมิวเองนี่แหละค่ะ ในวันนั้น ครูเทพเป็นครูที่แม่เป็นคนพามา ครั้งแรกที่มิวเห็นครูนะคะ ดูรู้สึกตกใจและประหลาดใจมากๆ ไม่คิดว่าครูจะทั้งหล่อและดูหนุ่มขนาดนี้ ที่แรกฟังจากชื่อก็คิดว่าเป็นผู้ชายอายุประมาณ 40-50 แล้ว แต่ที่ไหนได้เพิ่งจะ 30 เองค่ะ ครูเทพมาหามิว และเขาก็บอกกับมิวว่า มิวครับ ค่ะครู พรุ่งนี้ครูมีธุระต้องทำข้างนอก ครูอาจจะไม่ได้มานะ หรอคะ มิวทำหน้าเซ็งๆค่ะ และดูออกเลยว่ามิวน่ะเริ่มจะรู้สึกว่าถ้าไม่ได้เจอครูเทพวันไหน ก็เหมือนกินข้าวไม่ลงกันเลยทีเดียว ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะ ครูไม่มาสอนแค่วันเดียวเองนะ หรือว่าจะตามไปกับครูด้วยล่ะ อะไรนะคะ มิวไปตามไปได้ด้วยจริงๆหรอ ใช่ไหมคะครู มิวตามไปได้ด้วยจริงๆใช่ไหมคะ จะไปจริงๆเหรอ ครูแค่ล้อเล่นเอง ครูล้อเล่นเองเหรอคะ นึกว่าพูดจริงซะอีก แต่ก็ไม่ได้เชิงว่าล้อเล่นทีเดียวนะ ถ้าจะไปก็ไปได้ แต่แม่ของมิวอนุญาตหรือเปล่าล่ะ อนุญาตแน่นอนค่ะ ต่อให้ครูเป็นคนชวน คุณแม่ต้องอนุญาตแน่ๆ ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวครูจะไปขอคุณแม่มิวให้นะ เพราะว่าพรุ่งนี้ครูจะต้องไปต่างจังหวัด ค่ะ ในที่สุด แม่ก็อนุญาตให้มิวตามคุณครูไปที่ต่างจังหวัด และเราสองคนก็นั่งรถไปด้วยกัน มิวดูตื่นเต้นมากๆค่ะ ถึงรู้ว่าจะไม่ได้ค้างคืนก็ตาม แต่ก็เอาเสื้อผ้ามาเยอะแยะเลย เพราะครูบอกว่าบ้านของครูนะ มีน้ำตกที่อยู่ใกล้ๆ ทำให้มิวดูตื่นเต้นมากๆ มิว เอาเสื้อผ้ามาเยอะแยะขนาดนี้ ถ้าเผื่อว่าไปถึงครูไม่มีเวลาพาเล่นล่ะ จะไม่โกรธครูเหรอ ไม่โกรธค่ะ ให้ครูทำงานให้เสร็จก่อน แล้วไปเที่ยวเวลาไหนก็ได้ ไม่ใช่หรอคะ ได้ มิวพูดง่ายขนาดนี้ ครูเองก็สบายใจละ เดี๋ยวไปถึงก็โทรบอกคุณแม่ก่อนนะ ว่ามาถึงแล้ว คุณแม่จะได้ไม่ต้องเป็นห่วงเข้าใจไหม เข้าใจค่ะคุณครู วานอนสอนง่ายจริงเลย ลูกศิษย์คนนี้นี่ มาลูบหัวของมิว ทำให้มิว รู้สึกใจมากๆและตื่นเต้นมากๆด้วยค่ะ ทำไมครูต้องแสดงพฤติกรรมแบบนี้ด้วย ทั้งๆที่มิวเองก็รู้สึกว่า ครูนะเป็นคนที่ มิวรู้สึกดีมากที่สุดเลย เมื่อรถเก๋งของครูแล่นมาถึงที่บ้าน บ้านของครูนะ มีบริเวณกว้างขวางเป็นบ้านชั้นเดียว หลังกลางๆดูน่าอยู่เลยทีเดียวค่ะ ครูอยู่กับแม่เพียงแค่2 คนเท่านั้น นานๆทีจะกลับมาเยี่ยมบ้าน ทำให้แม่ของครูดีใจมากๆเลย คุณแม่ครับ นี่มิวเป็นลูกศิษย์ของผมเอง สวัสดีจ้าหนูมิว สวัสดีค่ะคุณแม่สบายดีนะคะ ก็ไม่สบายเท่าไหร่ นานๆจะเทพจะกลับมานะ มิวจ๊ะ มิวอยากกินข้าวกับอะไรเดี๋ยวแม่จัดการให้นะ บอกแม่มาได้เลย ขอบคุณค่ะ และมิวก็บอกคุณแม่ไปค่ะว่ามิวต้องการกินอะไร ไม่คิดเลยว่าบ้านของครูจะให้การต้อนรับดีขนาดนี้ มีหน้าล่ะ ครูถึงเป็นคนที่ดูอบอุ่นมากขนาดนี้ นี่อยากจะถามไปตรงๆเหลือเกิน ว่าครู มีแฟนหรือยัง แต่ถ้ามีแล้ว หัวใจต้องโดนหักทันทีต้องดังเปาะแน่ๆหลังจากที่เราสองคนอาบน้ำอาบท่าเสร็จเรียบร้อยแล้วพอมาถึงมันก็ถึงช่วงเที่ยงเพราะอากาศก็ร้อนมากๆครูคะ ครูจะไปทำธุระอะไรต่อดีคะ ครูไม่ได้ไปไหนหรอก ก็แค่มาเยี่ยมบ้านนะ อะไรนะคะ พูดเรื่องจริง ครูมาเยี่ยมบ้านเฉยๆ ครูมาเยี่ยมแม่นะ จริงเหรอ ก็จริงนะสิ แสดงว่าเราสองคนก็เป็นน้ำตกได้นะสิ ก็ได้ ขอให้เย็นๆก่อนนะ ตอนนี้ครูร้อนอยากจะพักผ่อนก่อน เดี๋ยวเราไปนอนที่ใต้ต้นมะม่วงดีกว่านะจะได้สบาย ดีค่ะ มิวเดินตามครูเข้าไป บ้านของครูเหมือนบ้านสวน ร่มรื่นและสบายมากๆและเมื่อไปถึงแล้ว มิวก็หันไปยิ้มกับครู ทำไมครูไม่คิดหาแฟนมาอยู่กับคุณแม่ล่ะคะ คุณแม่จะได้มีคนดูแล ส่วนครูนะก็จะได้ไม่ต้องห่วงด้วย มันไม่ได้หาง่ายขนาดนั้นนะมิว ทำไมล่ะคะ ครูเองก็ทั้งเท่ทั้งเก่ง และก็หน้าตาไม่ใช่เลวด้วย หน้าตาดีเลยค่ะ หาง่ายจะตายไป จริงเหรอ ครูไม่เห็นว่ามันหาง่ายตรงไหนเลยนะ หาคนดีๆสักคนที่เข้าใจ ที่ชอบชีวิตแบบนี้ ครูว่ามันยากนะ ถ้าครูคิดว่ายาก แต่มิวคิดว่าง่ายนะคะ ขนาดมิวเพิ่งมายังรู้สึกชอบที่นี่เลยค่ะ นั่นมันก็แค่เริ่มต้น มิวเป็นเด็ก อาจจะแค่เบื่อเบื่อเงาเงาเห็นอะไรแปลกๆใหม่ๆก็รู้สึกชอบเป็นธรรมดา คนที่จะมาอยู่ที่นี่ได้ต้องรู้สึกรักจริงๆ และอีกอย่าง ครูยังไม่คิดถึงเรื่องนี้เลย หัวใจของมิวหักดังเปาะทันที ถึงแม้ว่าครูจะยังไม่มีแฟน แต่ครูก็ปิดประตูเสียแล้ว ฮ่า จะเข้าไปยังไงได้ กุญแจก็ไม่มี เมื่อคิดก็เริ่มกัดกุ้ม เมื่อกัดกุ้มก็ยิ่งรู้สึกอยากเฉลยออกมา ในที่สุด มิวก็รวบรวมความกล้า ผมไม่อยากให้เสียเวลาเปล่าแล้ว หลังจากที่เรากำลังจะไปเที่ยวน้ำตก มิวก็หันไปที่ครู ครูคะ มิวมีอะไรจะบอกครูค่ะ อะไรเหรอ ครูหันมามองที่มิวที่อยู่ในชุดกางเกงขาสั้น เสื้อยืดตัวบาง เพราะกำลังจะไปเที่ยวน้ำตก มีอะไรหรือเปล่ามิว มิวไม่ตอบทำให้ครูหยุดรถในทันที มิว มีอะไรอย่างนั้นเหรอ มีเรื่องอะไรไม่สบายใจหรือเปล่าบอกครูได้นะ ครูคะ ครูอย่าทำท่าทางแบบนี้ได้ไหม ยิ่งทำให้เป็นห่วงมิว มิวยิ่งรู้สึกว่า ก็รู้สึกว่าครู กำลังห่วงใยมิวนะสิคะ มิวยิ่งรู้สึกว่ามิวรักครูมากยิ่งขึ้น อะไรนะ นี่ล้อครูเล่นหรือเปล่าเนี่ย มิวรักครูค่ะ รักครูมาก รักสุดหัวใจเลยค่ะ มิวเฉลยออกมา ทำให้ครูนิ่งไป ครูคะ จะดุจะด่าจะว่ายังไงก็ได้ แต่ตอนนี้มิวโตแล้วนะคะ มิวอยากรักใครสักคน และคนคนนั้นก็เกิดเป็นครูไปได้ แต่ครูก็ไม่อยากเป็นผู้หญิงคนไหนเข้ามา งั้น มิวขอรักครูข้างเดียวนะคะ ได้ไหมคะ ได้หรือเปล่า ขนาดนั้นเลยเหรอ งั้นครูจะบอกก็ได้ ความจริง ครูก็อยากมีใครสักคนเหมือนกัน คนที่เข้าใจครูทุกอย่าง และตอนนี้ก็ดูเหมือนว่า ผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้าครูนี้ น่าจะเข้าใจครูที่สุดแล้ว ถ้าอย่างนั้น เรามาลองคบกันดูนะ จริงเหรอคะ ในที่สุด มิวก็ดีใจมากๆจนเผลอกระโดดกอดครูไปในทันที และทำให้ครูตกใจมาก แต่ก็รับกอดของมิว และเราสองคนก็เริ่มคบกัน คบกันจนเกือบ3 ปีเต็ม และมิวกำลังใกล้จะเรียนจบ และเรียนจบแล้ว ครูก็มาขอมิวแต่งงาน แต่สิ่งที่พลาดไม่ได้เลย เมื่อคุณแม่ของคุณครูแซวมาว่า มิวนะเฝ้าครูไม่ห่าง จนได้แต่งงานกับครูไปแล้ว แต่แม่ก็แซวตลอด ว่าแม่รักมิวและชอบมิวมากๆเลย และอยากได้มิวเป็นลูกสะใภ้มากที่สุดด้วย และเราสองคนก็เลือกที่จะแต่งงานด้วยกัน และคิดว่าจะมีลูกสัก3 คนเลยดีไหม บ้านะ ไม่บ้าหรอก สัก3 คนแล้วดีๆนะ3 คนเลยนะ ก็ได้ค่ะ งั้นวันนี้ก็มาเริ่มกันเลย มิวเอ่ยเพียงเท่านั้น คุณครูก็ดีใจมากๆ และตัดสินใจมอบความเป็นสามีและยัดเยียดความเป็นสามีให้กับมิวอย่างเต็มใจเลยค่ะ